พี่เพื่อนครับผมนี่น้องผมบักได้ก็ได้ พี่ ไม่เรียนฉันไม่น่ามันน่าเศร้า การกินเราน้ำมันต่างกันสักที
เฮ้ยแจกเขาไม่ได้เฮ้ยแจกเขาไม่ได้ เขาขาย เขาขาย
เอาแจกหมดแล้วเอาแจกหมดแล้ว อีคุยเตะเตะ
อยากมีไกใจแล้วก็คิดยังดอก อยากมีคนเคียงข้าง แค่มาต่อไม่ได้ต้องรับกับความต้องการของใคร อยากมีคนเคียงข้าง ไว้แค่มาต่อไม่ได้ต้องรับกับความต้องรอของใคร ขอเสียงคนอีสานเลยค่ะ เชียร์ ขอบคุณค่ะ เอาผัวไทย ไปบ้านคนสาท่านอายไป นา เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนว่าไงบ่เอาได้ เอ่ยมาตั้งว่าไงว่าเอาเมียมาเลยอายว่าใจบ่ใจบ่ลำลำลอลอลอแต่ว่ามันเคยอย่ามาคบซ้อนมันบ่ได้อายเอ่ยอยากได้อีหลีตามเมียพี่มาเลยสิทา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 ได้ เอ่ยเฝ้าไปปากเมียมา
เอาพันนี้เอาอย่างเอาบ่
เอา
โอ้แม่มาพร้าวเนื้อกันลังละเอ้ยมามันเอาตอน30โอ้ยแม่แก้มสอง30ดูสิ ยังสวย ยังไม่มองเสียงมา ชูมือชูมือ ชูมือชู ใส่ว่าสิบ่จีบกัน มีใครไป นวดที่โรงแรมอโรมาไอโรงแรมโรโย่ไหมครับ ที่บอกว่าไปนวดอโรมา เบิ้ลปทุมราช4แล้วครับเบิ้ลปทุมราช4แล้วครับพี่นะครับผมเห็นจากไหนจะไปสี่ลูกเขาสี่ข้างสี่เนี่ย พี่น้องเอ้ยครับพอได้เบ้าหลอกเบ้าเล่นนะครับพี่น้องครับ เอาเลยป่ะโอเค เธออยู่บ้านหลังโตอโลอาฉันนอนนาบ้านเรือนหลังโล โรงเรียนภาคเรียนนักเรียนอยู่ ฉันหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันไปนามันน่าเศร้า กลางคืนเราน้ำมันต่างศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องดี ส่วนตัวพี่มองมนคนทำนา เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลยาวคือเด่นคราวตะกี้เขาเล่นร่วมกันโตอายนั้นเรียนอยู่ป.3 ส่วนว่าคู่คนงามอยู่ป.2 ได้นอ ไม่อยากโทษบุญวาสนาเรามันอีกาส่งมองยาหงทอง ขอมองให้เต็มตา
บักได้ก็ได้บักได้ก็ได้บักได้ก็ได้
เล่นคอนเสิร์ตแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้านนอนบ่แม่นว่าทักไอจีหาบักเบิ้ลเด้อหีมุนเด้อหีมุนเด้อหีมุนเด้อบอกไว้ก่อนเด้อ หากที่เจ้าให้มามันมีค่าสำหรับโตอาย อายบ่เคยสิทำร้าย คุณอะไรครับ
ไอไม่เหตุผลได้หล่ะแม่นวะพี่ไอต้องเห็นจังซี่
อาบเรียบร้อยแล้วครับน้ำ
ไอมีเหตุผล
เฮียพี่น้องเอ้ยบริสเบนไอ้คอนเสิร์ต ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน รู้ว่าเอาสวยสวยไม่ชมก็ถูกกับหูน้อยน้อเมื่อเย็นละถึงเป็นแม่ห้างก็บ่ได้ห่างคือเนื้อคอประสบการณ์แล้วจะพบพักก็ต้องดีน้อแล้วก็เลยนิยมนิยมนิยมที่แสนนิยมอยากแลอยากลุ้นอยากโลอยากจองแล้วไปคู่สร้างศพแม่ห้างแล้วไปสาวตาคมแล้วไปดึงในล้านแล้วแล้วแก้วตา มาลุกนี้ฮะจุดบังไฟขึ้นฟ้าวันนี้ลงมาเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าน้ำหงน้ำหงน้ำหงในที่น้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกให้มีน้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า คนจนมีสิทธิ์ไหมคะคนจนมีสิทธิ์ไหมคะมีงานให้ทำไหมคะปริญญาไม่มี มาเป็นดอกนี่อ่อนบาน ไม่ใช่เดียวหรือหรอฉันไม่ก่อนใครก็เชิญไปเลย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  ว่าตาสิหาว่าตาสิหาเข้ามา อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถยนต์ อยากจะกู้เงินสหกรณ์ผ่อนรถ
เป็นอย่างจะมาขอรถยนต์รถยนต์แล้วเขาฟังจังไหนให้ผมฟังผมยังฟังไม่เข้าใจแล้วผมจะรำได้หรือไม่เนี่ยชื่อซ่าจะนำเรื่องรักกันไม่ Welcome to sing ไม่อยากมาขอหน้าตาก็งามหล่อไม่อยากมาขอหมอเล่ากันดู ยังจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอฉันลำใจเองเอาไว้ในใจเลย
นี่น้องผมบักได้ก็ได้ พี่
จวดครับพี่น้องจวดครับจวดครับจวดครับ
ขอได้นอนแนบข้าง
ก็อยู่แต่ สาวตั้งไว้รอคอยไอ้ตั้งไว้รอคอยไอ้ตั้งไว้รอคอยไอ้ ตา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 พอเตาแมงมึงวะตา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 พอเตาแมงมึงวะ เตาพอเตาแมงวะซุปเต้นกับจนงงว่าจังสิเต้นแมงเพลงไหน
No No
ทุจุไลไอ้วัน yes yo yes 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 I like he you like he I like he you like he I like pussy I pussy I want pussy I like pussy I want pussy I like he I want pussy I want pussy ลองเพลงมึงซะ
ถ่ายถ่ายหนาเด้อ
Ready and gentlemen
I have
สวัสดีผู้หญิงและผู้ชาย
I
สตรี
I have pussy
500
The big one, the big one, big one, big one.
หลายคนที่มาที่นี่อาจจะดูเรียกเพราะว่าหิวเรียกเพราะว่าหิว
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ backstage ของเบิ้ลก้องห้วยไร่นะครับผม มาดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวพาทีมไปหาพี่ชายดีกว่าปะ
ขอบคุณครับผม
เฮ้ยแจกเขาไม่ได้เฮ้ยแจกเขาไม่ได้ เขาขาย เขาขาย
เอาแจกหมดแล้วเอาแจกหมดแล้ว บ้านเหรอ
เอาไปดู
โอ้พี่เพชรคือเอาครับพี่เพชร
เขาน่ารักนะเขาเป็นมือกลอง
น่ารักนะมือกลองน่ารักนะมือกลองน่ารักนะ
มึงสู
นั่นนี่ก็ได้ก็เป็นยังครับผม
ครับเลยครับ กล้องอยู่ไหน
ไอ้เล่ากับกล่องได้เหรอ
กล้องกันกล้องอันขอสามคำเลยบอลนะ
หีก็แตดแล้วจะมีอย่างสาวหีก็แตด
ขอสามคำไปแล้วนะ
หีคุยแต่แต่แต่
บักฮาแจ็คกูว่าหี
เออแจ็ค
ขอสามคำนะ
เพื่ออีหยังเพื่ออีหยัง ฮะเมื่อยกับเมื่อยบ่แห้งแล้วมาถามแต่ว่า สปิริตก็มีสมาธิก็มีแต่ว่ามันบ่มีคำสิเว้า
นั่น
ถ้ากล้องอะไรก็เว้าหีค่อยแต่มันก็เป็นคำหยาบเพราะเป็นคนดีเขาหนาพระเอกไงเขาสิบอกไม่ได้ถามมาเพื่ออีหยังเลเวลมันตันเวลมันตัน มันเมื่อยในเวทีแล้ว
ขอบคุณละ
อุดรมา
อุดรนะผม
มีคนเคยเรียกหีคนอุดรเลยมันก็เป็นคำหยาบเพราะเป็นคนดีเขาหนาพระเอกไงเขาสิบอกมีคนเคยเรียกหีคนอุดรเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อยู่นี่มีแต่ปลาใหญ่เลยป่ะครับ
ปลาใหญ่หลายครับ
ปลาไหลตำบันเท่า
ด้วยได้ไหม
หลายกว่า
หลายกว่าหลายกว่าหลายกว่า
เยี่ยมมาทานมาทาน
กระบันแฟนคลับไลน์เหรอ
ครับผมฝากเพจน้ำครับบรรลัย หยังหยัง
Adventure ครับผม
บรรลัย
Adventure ครับผม
ครับผมสิพาพวกเจ้าไปหากิน
หาอยู่หากิน
นี่ล่ะแมน
คือยังเสี้ยนลังล่ะเบิ่งเอา
คือกันเลย
ครับผม
แต่ว่าหมานกลัวบ่
บัวครับบัวครับบัวครับผม
ท่านนี่อาศัยซื้อ
ครับผมอาศัยซื้อ
ครับผมฝากไว้น้ำครับ
ผม
ครับเพจและ YouTube ครับผม
ครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่แอล
เจอกันงานหน้าค่ะปีหน้า
ครับ
มียืนเดี่ยว
เดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผมครับ
สุดยอดเจภูมิกับพันล้าน
โชว์ลายเส้นหน่อย
โอ้ได้ครบเลย
พี่เมื่อกี้ผมเผลอไปลบอ่ะโทษทีนะพี่
ครบอยู่ผู้เดียวตายตายตาย
มาตรฐานครับมาตรฐานครับ ปาร์ตี้เลิกครับผมกลับบ้าน
ทีมบริสเบนเหรอ
เพิ่งมาอยู่ครับ
ทีมบิดเบนครับ
บิดเบนครับ
ทีมโกโค้ชฮะไหนฮะทีมโกโค้ช
นี่ครับ
นี่ทีม
บอลลอนเบย์ครับผม
โอ้ย่างไก่อะไรครับ เมื่อยครับผม
เมื่อบานแล้วครับ
เมื่อบานแล้วย่าง400 เมตรปั่นย่าง400 โล
เมื่อยแล้วครับผมมีแห้งยังครับ
เต้นอูเบอร์ปะเต้นอูเบอร์ปะ
ย่ามเต้นกับเต้นครับย่ามกลับกับยังสี่แล้วครับผม
โอ้เมื่อยครับผมเมื่อยครับผมลองขึ้นไปนั่งวะเนี่ยข้างหน้าเลยรถสองคันเนี่ยรถฟรีเลยรถฟรีเลย
ทีมสตาร์ทรถดู
ได้เฮ็ดบาปพอละเฮ็ดบาปพอละเกมดูแล้ว เกมดูแล้วครับผม ขึ้นไปดูแล้ว
ทักทายป่ะทักทายป่ะเนี่ยขอที่จูกันเลยเนี่ย
เอ้บรา
ได้เพียง
What's up บรา
เพื่อนรักเพื่อนรัก
กล้วยล่ะกล้วยล่ะ My friend my friend โชว์ไลน์มาก่อนด้วยเจ๊
ใส่งานนักเกินไปครับใส่หลายผลนะ
ย่างครับผมย่าง เวลาอีก400 โลเวลาฮอดบ้านแล้วมาเบิ่นกล่องประชุมหลาดได้เนี่ย
เบิ้ลกล้องประชุมลาด
เครียดได้เราเครียดได้เจ้าบางสันเราเครียดได้ไอ้เปิ้ลแล้วว่าสูทายเพื่ออย่าง
เพื่ออีหยังเพื่ออีหยัง
ไอ้กล่องแล้วว่าไปเปิ้ลแล้วนี่แตดคุยมาจน
หีคุยแต่ อ๋อไม่นี่กันเมื่อยเต็มที่ครับผมจบด้วยดีได้ลายเส้นมาก3คนเปิ้ลกอง ต้องเต
ลายเส้นไหนเบิ่งดู
โอ้พากันได้ลายเส้นกันเบิดเนาะเออ exclusive ดีเลยเนี่ย
อันนี้2 คน
เออว่า WILDBOYZ GROUP เด้อ
เมื่อไหร่จะข่อยนะครับผมเมื่อไหร่จะข่อยนะครับผม
ไอ้กล่องเราขี่แล้วเราบเส้นไหเราขึ้นรถบัสเมื่อ
เราไปกินร้านไหนเราคือขี่แต่
จักเด้อจักเด้อเราไปขี่ข่าวร้านไหนมาเราก็ขี่แตกครับผม
ได้เหรอเขาเกมเลยเขาเกม
เออไม่ได้เลยกสีลาดล้อบิดเบนนี่ละ
เออบิดเบนนะครับ
เออบิดเบนนะผมเป็นโกโคดเด้อซุ่มผมอยู่โกโคดเด้อ เกี่ยวกันเด้อครับมื้อนี้ก็โอ้มาทานครับ เต็มครับมวนกุ๊บ ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับมื้อนี้คอนเสิร์ตเบิร์นกองครับบรรลัยเฮากับมวนกรุ๊ปครับมื้อนี้ มากันตั้งแต่หัวค่ำก็มวนครับคอนเสิร์ตมื้อนี้เนาะ
ครับผม สุดยอดเลยครับ
มากันกับพี่น้องเฮาก็มีโอกาสได้เจอกับผู้กำกับพันล้านพร้อมครับผมมีโอกาสได้ถ่ายรูปยินดีหลายๆแม่นครับได้ลายเซ็นมาพร้อมเป็นลายเซ็นน้องตองเตะแล้วแต่กล่องแล้วว่าเราเซ็นให้หมู่ไปแล้วซันเดย์เราเลยขึ้นรถบัสหนีจากเลยครับผม
ได้ลายเซ็นน้ำเพิ่นพร้อม
กะคลิปต่อไปเฮาสิไปไซเฮาสิพาไปเบิ่งบรรยากาศนี่ยังกะฝากติดตามนะครับ WILDBOYZ GROUP ครับบรรลัย Adventures ครับผม